เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นหลังขนาดกำลังน่ารักเลยนะครับผมนะ แม่เป็นไงโอ้โหน่ารักนะครับนะและก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็วางบล็อกคอร์สไป6บล็อกก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็วางมาด้านนี้อีก6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับผมนะเราก็วางออกมาให้หมดเลยนะครับนะแม่ก็เป็นการปูพื้นบ้านไปในตัวเลยนะครับโอ้โหนะ เย็บ เย็บจากนั้นนะครับด้านนี้เราก็วางขึ้นมาอีก5บล็อกนะครับผมนะเราก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับโอ้โหวางขึ้นมาให้หมดอีกแล้วบัดโทนะ มันเป็นด้านที่ทึบนะครับเราก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผมนะ เย็บ เดี๋ยวนะเย็บสิบัดโท โอ้โหนะ วางผิดอีกแล้ว จึ๊บแล้วก็ด้านนี้นะครับเราก็วางขึ้นมานะครับนะจึ๊บแล้วตรงนี้วางขึ้นมา3บล็อกก่อนนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็วางด้านบนอีกบล็อกหนึ่งจึ๊บ ก็เหลือเอาไว้บล็อกหนึ่งนะครับ เอาไว้เป็นกระจกห้องน้ำนั่นเองนะครับโอ้โหก็มีห้องน้ำอีกแล้วนะครับผมนะ แล้วก็มาทำในส่วนของด้านหน้านะครับผมนะ จึ๊บเราก็วางขึ้นมานะครับนะโอเค จึ๊บ จึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็วางด้านบนนะจึ๊บจึ๊บ เราก็เหลือตรงนี้เอาไว้ใส่กระจกนะครับต่อมาเราก็มากั้นห้องน้ำนะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับมันมีห้องน้ำนะบ้านหลังนี้โอ้โหมันก็มีทุกหลังแหละนะครับห้องน้ำเนี่ยบัดโทนะ แม่มันขาดไม่ได้นะครับนะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บแล้วเราก็วางปิดด้านบนไปเลยนะครับเราก็เอาบล็อกโค้ดนี่แหละครับวางปิดด้านบนไปแบบนี้นะครับนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บพอเราวางปิดด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็เอาบล็อกคอร์สนะครับวางขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็วางด้านบนตรงนี้จึ๊บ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  ให้มันเป็นแบบนี้นะครับนะแล้วจากนั้นเราก็วางออกมาด้านนี้อีก5บล็อกนะครับ1 2 3 4 5ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับเราก็นับเข้ามา1บล็อกแล้วก็วางออกมาอีก4บล็อกนะครับ1 2 3 4นะครับนะแล้วก็วางเชื่อมกันตรงนี้จึ๊บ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  ให้ตรงนี้มันเกินออกมาบล็อกหนึ่งนะครับแล้วก็วางปูพื้นไปเลยนะครับ จึ๊บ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  แล้วเราก็มาเริ่มทำตัวบ้านตรงนี้กันต่อเลยนะครับนะเราก็เริ่มจากการวางขึ้นมาตรงนี้อีก4บล็อกนะครับ1 2 3 4นะครับนะจึ๊บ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 ตรงนี้ด้วยจึ๊บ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 โอเคตรงนี้วางไป2บล็อกจึ๊บจึ๊บ แล้วก็วางด้านบนแบบนี้นะครับ เราก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกด้วยนะครับแล้วก็มาทำในส่วนของด้านนี้กันต่อนะ วางแบบนี้เลยนะครับ โอเคจึ๊บ จึบจึบ จึบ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 โอเคแล้วก็มาทำด้านหน้าตรงนี้วางตรงนี้นะครับ จึบเดี๋ยวนะจึบจึบ โอเค แล้วก็วางปิดด้านบนไปเลยนะครับ นะครับนะโอ้โหไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วเราก็มาวางตรงนี้อีก2บล็อกนะครับจืบจืบตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะครับนะ เลี้ยวก็วางตรงนี้ด้วยนะครับนะ จึบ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 วางอ้อมๆให้มันมาชนกับตรงนี้นะครับแล้วขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ใช้เป็นบล็อกสีดำนะวางตรงนี้นะครับวางขึ้นมาแบบนี้นะโอเค แล้วก็วางอ้อมๆมาด้านนี้นะครับ โอ้โห แม่ เป็นบ้านโทนสีขาวดำนะครับ วางไปแบบนี้นะครับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ จึบ จึบเราก็มาเริ่มทำในส่วนของหลังคาบ้านกันเลยนะครับเราก็ใช้เป็น slab บล็อกคอร์สนะวางไปตรงนี้นะครับจึบจึบวางไปแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็วางมาด้านนี้จึบ จึบนะ แล้วเราก็วางยาวมาด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ จึบโอ้โหแม่เป็นไง ง่ายๆนะครับโอ้โห มาโดเอ้ยไม่ยุ่งไม่ยากง่ายจะตายปะโถนะ จึบจากนั้นก็เอาบล็อกคอร์สมาวางด้านล่างตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะจ๊ะจึบแล้วก็เอา slab บล็อกคอร์สวางออกมาแบบนี้นะครับ ให้มันเกินออกมาบล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็วางด้านล่างตรงนี้อีก2บล็อกนะครับจึบจึบเอาไว้เป็นบันไดทางขึ้นนะครับโอเคแล้วเราก็มาใส่ประตูนะครับจึบก็ใส่ประตูห้องน้ำเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านจึบจึบ แล้วเราก็มาใส่กระจกนะครับ จึบจึบ จึบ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  โอเคจึบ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  แล้วก็กระจกห้องน้ำตรงนี้จึบตัวบ้านของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็เอาบล็อกหินมาใส่ตรงนี้นะครับตรงด้านหน้าตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ โอเค แบบนี้เลยนะครับ จึ๊บแล้วก็เอาใบไม้มาวางตรงนี้นะครับนะ ตกแต่งนะครับจึ๊บ แล้วก็เอาต้นไผ่มาใส่ตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะ เพิ่มเติมให้มันดูมีสีสัน ให้มันดูมีสีเขียวๆเข้ามาหน่อยนะครับ บ้านโมเดิร์นหลังนี้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแม่เป็นไง โอ้โหน่ารักนะครับนะสีดำขาวหลังเล็กๆนะครับผมโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว